เยี่ยม แอบยิ้มกันอยู่ใช่ไหมแอบยิ้มกันอยู่ใช่ไหมล่ะนะครับก็ดีใจสำหรับพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับผลงานหน้าช่องที่ให้ไว้3ตัวนะครับวินไปทั้ง3ตัวเลยเนาะนะครับคู่แรกปีเตอร์โบโลนะครับก็เอาชนะมาได้นะครับ2-1ส่วนคู่ที่2นะครับอาร์เซนอล U21 นะครับก็พลิกกลับมาชนะได้2-1นะครับส่วนคู่ที่3นะครับอย่างแบ็คพูลเนาะบอกแล้วนะครับว่าเม็ดแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนนะครับก็ดีใจกับพี่ๆด้วยละกันนะครับที่ติดตามผลงานหน้าช่องสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าผลงานในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นหรือว่าชุดโครงการนะครับก็มาให้พี่ๆได้ยิ้มนะครับเหมือนกันเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเนาะก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับทางเข้าก็อยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆเช่นเคยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาติเป็นการพบกันระหว่างยิบรอลตาร์พบกับอามาดอร่านะครับ คู่นี้นะครับผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับยิบรอลตาร์เองนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้4แล้วก็เสมอ1นะครับส่วนทางฝั่งของอามาดอร่านะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาก็แพ้4เสมอ1เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ head to head คู่นี้ที่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งของยิบรอนตาที่เหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้1และก็เสมอ1นะครับเมื่อเทียบจากคุณภาพของทั้งคู่ดูแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับมุมที่จะออกเสมอนะครับวันนี้มีเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอให้มองไปที่ยิบรอนตาได้เลยนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างมาเลเซียพบกับฟิลิปปินส์นะครับคู่นี้นะครับผลงานอาจดูไม่ดีพอๆกันนะครับแต่ในช่วงหลังๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าชื่อชั้นและดีกรีทางฝั่งของมาเลเซียเนี่ยดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับอย่างนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับมาเลเซียออกไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับก็เอาชนะฟิลิปปินส์มาได้2-0นะครับวันนี้ฟิลิปปินส์นะครับออกมาเยือนทางฝั่งของมาเลเซียไม่น่าจะสู้ความเก่าเกมของเจ้าบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่มาเลเซียได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับไปกันที่กระชับมิตร ยู19 นะครับเป็นคู่ระหว่างอังกฤษ ยู19 พบกับอิตาลี ยู19 นะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่มุมที่น่าสนใจในวันนี้นะครับให้ไปมองทางฝั่งของอังกฤษ ยู19 ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเรื่องของกระแสและกำแพงที่เปิดออกมานะครับดูน่าสนใจมากๆเลยอังกฤษเองวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับและในเรื่องของสถิติ Head to Head ที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษที่เหนือกว่านะครับเล่นๆไปแล้วน่าจะเบียดเก็บชัยชนะไปได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อังกฤษได้เลยครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ